ทุกคนเดี๋ยวอาจารย์จะสอนวิธีการติดตั้งและใช้งานตัว Google Document นะคะ ก่อนอื่นเนี่ยเราจะต้องมี Google Drive ก่อนนะคะ คือพื้นที่ที่เราเก็บข้อมูลนะคะ โดยไปที่ Play Store แล้ว search หา Google Drive นะคะ จากนั้นก็ติดตั้งนะคะ ถ้าของใครมีอยู่แล้วเราก็กดอัปเดตได้เลย เมื่อเราติดตั้ง Google Drive เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้เราล็อกอินด้วย Gmail ของเรานะคะ เพื่อใช้งาน Google Drive เดี๋ยวระหว่างที่เรารอเนี่ยค่ะ เราก็จะติดตั้ง Google Doc อีกหนึ่งแอปนะคะ Google Document นี่เลย ก็คือเป็นตัวแอปพลิเคชันที่เหมือนกับ Word นะคะ ไว้เพิ่มเอกสารต่างๆได้ โดยเราสามารถที่จะพิมพ์เอกสารผ่านมือถือของเราได้เลยนะคะ แล้วไฟล์มันก็จะถูกเก็บบันทึกไว้ใน Google Drive นะคะ เพราะฉะนั้นทุกคนที่ใช้จะต้องมี Gmail เป็นของตัวเองนะคะ เพราะว่านี้เป็นค่ายของ Google เดี๋ยวรอมันติดตั้งสักครู่หนึ่งนะคะ พอติดตั้งเสร็จเรียบร้อยเรากดเปิด ทีนี้ถ้ามี Account อยู่แล้วเนี่ย มันก็จะเข้าสู่ Account ของ Google Drive อยู่แล้วนะคะ อย่างของอาจารย์เนี่ยค่ะ มี Account อยู่แล้ว ถ้าเกิดยังไม่มีเราก็ล็อกอินด้วย Gmail ของเรานะคะ นี่อาจารย์จะสาธิตนะคะ วิธีการเพิ่มไฟล์นะคะ โดยคลิกที่เครื่องหมายบวกด้านล่างนี้นะคะ นี่เครื่องหมายบวกด้านล่างนี้นะคะ แล้วก็คลิกคำว่าเอกสารใหม่ค่ะ เอกสารใหม่ที่เพิ่มเข้ามา เราก็พิมพ์ได้เลยนะคะ พิมพ์ก็พิมพ์ชื่อตัวเองนะคะ ชื่อนามสกุล แล้วก็หมู่บ้านที่รับผิดชอบ แล้วก็ใส่ผลงานต่างๆนะคะ เข้าไป พอใส่เสร็จเรียบร้อยเนี่ยค่ะ ให้เราคลิกเครื่องหมายถูกตรงนี้นะคะ อันนี้คือเอกสารยังไม่มีชื่อ นั้นถ้าเราจะตั้งชื่อเราก็คลิกที่คำว่าเอกสารไม่มีชื่อนะคะ แล้วก็ ใส่ชื่อตำบลก็ได้ค่ะ อย่างเช่นวังว่าแล้วตามด้วยชื่อเราเอง ชื่อตนเอง อันนี้คือชื่อไฟล์เนาะ แล้วตามด้วยหมู่ที่นะคะ ว่าเรารับผิดชอบหมู่ไหน อย่างเช่นหมู่หนึ่ง แบบนี้อันนี้คือชื่อไฟล์ จากนั้นวิธีแชร์ให้อาจารย์ก็คือว่าคลิกที่เครื่องหมายรูปคนตรงนี้นะคะ รูปคนคนแล้วก็มีตัวบวกเนี่ยค่ะ แล้วก็พิมพ์อีเมลของอาจารย์ไปค่ะ m.paranan@gmail อย่างนี้นะคะ แค่นี้เองค่ะ แล้วกดปุ่มตรงนี้นะคะ ด้านล่างเพื่อส่ง อาจารย์ก็จะได้รับอีเมลเพื่อให้เข้ามาดูไฟล์นี้ได้ค่ะ เพราะฉะนั้นเวลาที่เราทำงานในแต่ละเดือนเราก็มาพิมพ์ต่อไปได้เรื่อยๆในไฟล์เดิม โดยคลิกที่รูปสัญลักษณ์ดินสอตัวนี้นะคะ แล้วก็พิมพ์ต่อท้ายไปได้เรื่อยๆนะคะ อาจจะบอกหน่อยว่านี้ของเดือนไหนเดือนไหนนะคะ แล้วก็ทำอะไรไปบ้างนะคะ ไอ้ตัวนี้เวลาถ้าเราไปใช้ในเครื่องคอมเนี่ยค่ะ
โอ้
มันจะสามารถที่จะ
ไก่จะช้านิด
มองเห็นได้ชัดกว่านี้นะ พอดีเราใช้ในมือถือมันก็ค่อนข้างทำลำบากหน่อย นะคะ ก็ไม่เป็นไรลองฝึกใช้ดู วิธีการที่เราจะเพิ่มรูปภาพเข้าไปที่เป็นผลงานที่เราได้ทำในไลน์กลุ่มอะไรเงี้ย เราก็คลิกที่เครื่องหมายบวกนะคะ ตัวนี้นะ เครื่องหมายบวก พอคลิกเครื่องหมายบวกมันจะขึ้น เครื่องมือแทรกด้านล่าง เราก็สามารถที่จะแทรกรูปภาพต่างๆเข้าไปได้นะคะ โดยเราคลิกที่รูปภาพ แล้วก็เลือกแกลเลอรี่จากเครื่องเรานะคะ อันนี้อย่างเช่นอาจารย์จะ เลือกภาพนะคะ ที่เรา ส่งมอบแบบนี้ เสร็จเรียบร้อย เพราะฉะนั้นตรงนี้นะคะ เราสามารถแก้ไขได้ตลอดเลยเนาะ พอแก้ไขเสร็จเราก็กดเครื่องหมายถูกด้านบนเป็นการบันทึกนะคะ ลองทำดูนะคะทุกคน